อาการของคนจะโดนยาครับ โอ้โห เอาหน้าดูเลยครับ
ให้กันละแค่นี้เองไม่ได้ให้เยอะเลย ให้เยอะสองสลิงหนู
อือรู้ตัวว่าจะโดนยาครับ เริ่มรองงอแงแล้วครับ เอาแล้วครับ ดิ้นได้ครับ ดิ้นได้ ดิ้นดิ้น อ้าปากครับ
เออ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  เออเอออะไรอะไร
ช่วยช่วยช่วยยังไงป้าช่วยกินแล้วไง
เนี่ย เอออะไรอะไรอะไร
เออ เอ๋ย
เออเออ
อะ
เออ
เอาบืนบืนไหนพี่กวินไปกี่กระบืนบืนยัง
บืนก่อนบืนก่อน นะพี่กวินนะพี่กวินพี่กวินเอ้ย พี่กวิน
ให้มันกันบ้านไม่เสร็จเลยอีกเหรอเสร็จแล้วนะ
ออกเลย ดูดูดู เออเอาหน่อยหน่อยนึง
นี่นี่นี่
เออ
จะถ่ายคลิปไว้ทำเพื่อ
นี่นี่ลูก แล้ว
เอาไว้ให้ดูไง
ลอก
เอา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 
นั่นนั่น
เอ้ย กินดีๆลูกกินดีๆ
นี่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 
ไม่ทำอย่างนี้หรอก หนูหนูตะแกมาแล้วโอ้โอ้อะไรลงมาแล้วนั่นนั่นเออ
ตักแก
เออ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 มายายตีมายายตีป้าก่อนวะเออเออ เออนอนติกติกอ่ะ
ไม่กลัวหักเหรอ
เออเออ
มัวแต่มองเดี๋ยวโทรศัพท์โดนอีกแหละปุ๊บ แล้วก็ร้องไห้
ลูกลูกลูก
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ดูได้แล้วค่ะ
ลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ดีเลยเอ้ยจมูกเนี่ย เออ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 
ถึงข้างบนไหนสิ
เออเออเออ อ่า
กินยาดื้อมากเลยไม่ยอมกิน
นาง